สวัสดีกันด้วยนะผมวันนี้อยู่กับอู Relax Zone นะครับผมวันนี้ก็จะมา รีวิวเจ้าตัวขนมต๊อกนะฮะนี่ขนมนี้ นี่เดี๋ยวให้ดูกล่องนะครับนี่ ขนมนี้ผมบอกเลยว่า ผมก็ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวจะลองมาให้ทุกคนได้รู้ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าจากที่ผมชิมเอง นี่เดี๋ยวแกะเลย ไอ้เจ้าขนมนี้นะครับชื่อ มันชื่อว่าต๊อกเลยครับคือถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือมีขนมนี่เหมือนกันนะผมมัน เป็นตัว ช็อกโกพายครับผมเป็นตัวช็อกโกพายของยี่ห้อยูโรนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตใช้มือฮะ โอ้โหนี่นะฮะอันนี้คือมันน่าจะ ถูกเก็บมา ได้สักพักนึงแล้วนะฮะ <laughs> ผมบี้มันแตกมันก็เลยเป็นอย่างนี้นี่ขนมมันจะเป็นอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้ เดี๋ยวชิมก่อนนะ อือหืออืม อือหืออือหือ เฮ้ยท่านผู้ชม มันไม่เหมือนช็อกโกพายว่ะ คือนี่นะครับ คืออันเนี้ยมัน texture มันแบบ คือมันไม่เหมือนช็อกโกพายเลยเนี่ยเดี๋ยว ให้ดูไส้นี่ นะ ถ้าช็อกโกพายมันจะเป็นอย่างนี้เว้ย แต่ อุ้ยเหี้ย ไฟดับอีก <laughs> คือขนมต๊อกนะฮะผมบอกเลยว่าอร่อยมาก ถ้าคนชอบกิน ประมาณ โมจิหรือเปล่านะ ไส้ข้างในมันหนึบๆครับอร่อย คือเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะฮะไม่ว่าจะบิ๊กซีหรือว่า โลตัส หรือว่าท็อปก็มีนะ สั่งออนไลน์ก็ได้นะฮะใน Shopee อร่อยฮะ ไม่มีอะไรมาก มาแนะนำขนมไปเถอะ วันนี้ผมไม่เอามาเล่นเกมนะฮะมาแนะนำขนม มา อร่อยฮะ สำหรับคนที่อยากลองนะลองมาหาซื้อดู คือกล่องหนึ่ง ราคา158 บาทประมาณนี้ จริงๆอ่ะ คือมันถูกกว่านี้นะแต่ มันเหมือนมันโดนภาษีเข้ามาด้วยมั้งมันก็เลยแพง ผมว่าพวก ไปรับจาก เกาหลีอ่ะ น่าจะตกกล่องละ90 บาท โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะวันนี้มา แนะนำขนมให้กินนะฮะขนมชื่อว่าต๊อกนะฮะลองไปหาซื้อกินดูนะครับผมที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปก็สามารถเลือกซื้อได้นะฮะ อร่อยครับอร่อย บอกเลยว่า อร่อยมาก very good สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผม มารีวิวพวกขนมจากเกาหลีนะก็บอกผมได้ผมจะไปหาขนมจากเกาหลีมาให้เพื่อนๆได้รับชมผมนะฮะ กลับมาครับผม วันนี้ ไม่ว่าทุกคนจะอยากดูอะไรนะครับผมให้คอมเมนต์ไว้นะครับผมแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะฮะ <laughs> ขอบคุณครับผม